ฮัลโหลยูทูบวันนี้ดูกับ
Yummy
เว็บ Koala March Shibuya Honey Toast นะ ก็คือ
ซื้อ Koala March Shibuya Honey Toast ก็ซื้อมาแล้ว
แล้วเปิดที่โค้ดดูนะ ก็จะได้ของรางวัลน่ารักน่ารักครับ
เป็นเกม
ก็สแกน QR code
แต่ จาก Koala March
ใส่โค้ดแล้วก็อะไรต่างๆก็มานะครับ เงื่อนไข อ่านคุณอ่านเองนะ เงื่อนไขเป็นตามที่กำหนดซึ่งแน่นอน
อากี submit
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
โอเค โอเค
ชื่อ
ขอเล่นชื่อ
มีบอก password นะ อันนี้คือขั้นตอนต้องข้ามไปนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลัง แล้วก็โค้ดแล้วนะก็กด ได้แล้วได้แล้ว มา เลื่อน
สล็อตโต
สล็อตโตนะมันดูสิว่ามันจะได้อะไร
คือ ติ้ง
กดสิ กดสิ อย่างงั้นเนี่ยคือ เดี๋ยวดูกันนะว่าจะได้อะไร
หมอน เป็นไรครับ ข้างหน้านะ โอเคไม่เป็นไรครับ
อะไรอ่ะโอเคครับไม่เป็นไรนะครับ ก็คือ ครั้งนี้ผมวาดไปนะ เดี๋ยวคราวหลัง ผมจะมาแก้แค้นด้วยการซื้อ Shibuya Honey Toast ครั้งใหม่นะครับ มาดูกันว่าจับครั้งต่อไปจะได้อะไรคลิปนี้จะยังไม่จบมาจับครั้งที่สอง
อะไรครับ
ครั้งที่สองครั้งที่สอง Oh my gosh
ชี้
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอ้โหเซ็งเป็ดต้องไปซื้ออีกกล่องหนึ่ง